ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พามาชมการทำนานะครับ ด้วยการใช้รถไถนาเดินตามนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผม ตอนนี้ช่องผมก็สเปะสปะแล้วครับ โก้ ไซหนูโก้ ไซหนู เก้า โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ ให้น้องนอนอยู่ในเปลแล้วก็ขับรถ เพื่อที่จะให้มีน้ำหนักนะครับ ดูนะครับ ในเปลนั้นคือคนอยู่นะครับ น้องน่าจะอยู่ ป.1 ป.2 นะครับ โอ้โห โคตรเท่เลย ดูนะครับ วัยรุ่นทำกินนะครับตอนนี้ นี่นะครับ น้องโก้ น้องโก้ เดี๋ยวดูคนหน่อย นี่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ประมาณวันนี้วันที่ 15 พฤษภานะครับ มาหว่านข้าวแล้วครับผม คนนี้หลับไปแล้วนะครับ คนที่อยู่ในเปล พักพอดีนะครับ นี่มาดูนะครับ นี่ โผล่หัวมาแล้วครับ เพิ่งตื่นนอนนะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ
เจอบางไลฟ์สด
เต๋ จอ YouTube แม่มุกแม่มัง โอ้ย อะไรวะ ดูนะครับ แบบนี้สมัยผมเป็นเด็ก ผมก็ทำนะครับ สมัยผมเป็นเด็ก นี่ ดูหน้าตัวถ่วงนะครับ ตัวถ่วงน้ำหนัก ตัวถ่วงน้ำหนัก <laughs> มาดูวิธีหว่านข้าวนะครับ ฮะ <laughs> นี่นะครับ วิธีชาวบ้านนะครับ <laughs> สมัยแต่ก่อนนะครับ ก็จะทำนาแบบดำเอาครับ นาดำ ตอนนี้เป็นนาหว่านหมดแล้วครับ ฮะ นาเอ้ยโห พี่เดิมกับนาดำสูง แต่ก่อนนาดำนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนานะครับ ก็จะปล่อยว่างไว้นะครับ รอน้ำมาถึงจะได้ไถแล้วก็ทำเป็นต้นกล้าแล้วก็เอามาดำนะครับ ยุคนี้เป็นนาหว่านนะครับ หว่านแล้วก็ไถกลบก็ได้ หรือคราดกลบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม <laughs> นี่นะครับ วิธีหว่านข้าว นี่แหละครับ วิธีชนบทกันทรลักษ์ ศรีสะเกษนะครับ อำเภอกันทรลักษ์ แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ